นี่พูดเลยนี่
ถ้ากรรมการผิดพลาดกรรมการต้องรับผิดชอบนะครับเดี๋ยวจะดูเทปนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะกรรมการเป็นคนตัดสินเพราะนั้นกรรมการทั้งหมดต้องรับผิดชอบในผลการตัดสินออกมานะครับถ้ามาดูเทปกรรมการผิดไม่ว่ากรณีใดกรรมการต้องรับผิดชอบ นะครับทุกอย่างตามพรบ
ตามกฎหมายนะ
ตามกฎหมายตามพรบนะครับเพราะว่าเราก็ชี้แจงแล้วว่าเราชกยังไงนะครับไม่มีการปกป้องที่นี่มีแค่ขาวกับดำ เทาไม่มี กรรมการผิดกรรมการต้องรับผิดชอบ นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าผลออกมาไงตอนนี้มันตัดสินไปแล้วนะครับเพราะมันแก้ผลไม่ได้ละนะครับแต่ถ้าผิดพลาดกรรมการต้องคนที่ผิดพลาดต้องรับผิดชอบ
อ่า
เห็นป่ะ
ชัดเจน
ก็บอกแล้วไงว่ามันตัดสินไปแล้วจะกลับคำไม่ได้ชาวบ้านครับคนดูทั่วประเทศอ่ะ มันก็ยิ่งสับสนกันใหญ่
Tu vois ce qu'il vous dit en ligne, en fait, c'est pas mal.
พี่อะ
Regarde Isaac.
อธิบายให้ฟัง นะ
นี่บอกพ่อว่าเข็มขัดวันนี้ไม่ได้วันหน้าเราก็มีโอกาสชิงอีกเข้าใจไหม
เออเขาชิง
พี่รับปากแล้ว
เออรับปากแล้วไง
อ่า
เพชรสามเรารับปากเขาแล้ว
คนดูทั้ง
ก็แล้วกลัวถ้าไปไป
ไม่ต้องกลัว
ไม่อย่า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 
ไม่ต้องกลัวอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิด
พ่อมันพูดฝรั่งเศสได้เดียวแต่แต่ลูกก็พูดไทยได้
อย่าไปคิดสองสามจังหวะ อย่าไปคิดเรื่องเคยเกิดเอาวันนี้แล้ว เราก็ต้องต่อยอีกเราต่อยอีกแล้วเราโอกาสได้เราก็มีอีกกูก็บอกแล้วว่าให้แก้มือกับคู่เดิมและคุณมีความสามารถที่ดีกว่าคุณก็ต้องชนะ
อ่าถ้าเราจะมาชนะ
นะ บอกพ่อดี